ตาบ่เห็นหุ่งบ่โกะ
ตาแตก
อืม
บ่เห็นพอดีตินางเอ้ยอาสิเห็นหงอิหยัง
โดย
ไปโรงหมอ ลูกก็ยังเอาไปอยู่เอาไปก็นั่งบ่ได้เนาะสิไปอยู่จั่งใดเฮา
โอ้ย
ตีนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้
สบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปยามแม่เฒ่าอยู่หน้าเรือนนี่แหละทุกคนเลาเป็นมาโดนแล้วน้องก็บ่คิดว่าเลาสิเป็นแรงปานนี้เนาะจักแม่นเขาเอิ้นว่าโรคอิสังไป เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งแบบ แต่โดนโดนแล้วรู้สึกว่ามีแต่แรงขึ้นนะทุกคนอาการเลานี่เนาะ นี่เรือนเลาก็อยู่นี่แหละเรือนหน้าเรือนน้องเลย
สบายดี
เป็นจั่งใดแม่โกไปนี่แหละแม่โกอยู่หน้าเรือนมื้อวานนี้เพิ่นว่าเจ็บ เจ็บแรง
เจ็บจนบ่ได้นอนนะลางมื้อแล้วก็บ่ได้นอนนะ
อืมเราลืมปลดเกิบปลดไว้นี่นี่เราสิพามาเบิ่งสบายดีแม่โก
เออสบาย้ดีนะ
โอ ย ใส่สูทงามแท้มื้อนี้
อืมฉันแทงห่มหายเสือ
ห่มเสื้อให้บ่
อืม
ร้อนแหล้วเนาะ
บาดบ่โตบ่โต
แก่
แกขึ้นมาที่นางเลย
อืม เพิ่นสิเป็นแบบสูดลงเลย แบบว่าเราตีงมันก็สูดไปเลยหั้นนะก็ต้องได้แก่
อืม ว่าแต่แต่ตีงว่าแต่แต่พริกนี่ก็สูดลงเลย
เพราะว่าจับก็บ่ได้
บ่มีแฮงคึงมาแล้วคนมันไหลลงเลยเนาะ
นี่
อืมมันไหลลงเลย
เขาเอิ้นว่าโรคหยังนี่แม่โกะ
เขาก็ว่าโรคเก่าหั่นที่นางเลย
โรคเกาต์บ่
อืม
เขาว่าสิเซาอยู่บ่
บ่เซาเด้อตายขาติ
อืมบ่เซาดอกเลาว่า ผู้ใดมียาดีแนะนำแหน่เด้อทุกคนเด้อไผที่ว่าเคยเห็นโรคแบบนี้ก็บอกแหน่เด้อว่าเขากินยาอิสังจั่งเซาเนาะ แม่โกะเลาว่าบ่เซาก็บ่รู้ก็บ่รู้ว่ามันสามารถปัวได้บ่นี่ มันสิเป็นแบบนี้แหละ ตาบ่เห็นหุ่งบ่โกะ
ตาแตก
อืม
บ่เห็นพอดีตินางเอ้ยอาสิเห็นหงอิหยัง
โดย
ไปโรงหมอ ลูกก็ยังเอาไปอยู่เอาไปก็นั่งบ่ได้เนาะสิไปอยู่จั่งใดเฮา
โอ้ย
ตีนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้ไปโรงหมอปากเซ ก็ไป
อืม
โรงหมอคลินิกดอนตลาด อินปันก็ไป
โดย มันหักบ่เซาเนาะโกเนาะ
อืมมันหูเศร้า
หักมันมีมื้อบ่เจ็บมื้อเจ็บบ่
อืมคืนนี้เจ็บเบิดคืนไห้ค้างอยู่เบิดคืน
โอ้ย
บ่ได้นอนพาเม็ดนางนี่นอนบ่ได้นอนบ่หลับ
อืม แต่กี้นี่เพิ่นนี่เป็นคนผู้งามแรงเดะนี่ทุกคน แล้วก็เว้าดีเนาะ ปากก็ยังดีอยู่ แต่ว่าโตเรานี่ไปบ่ได้แล้ว
อืม
หูก็ได้ยินดีแม่นบ่โกะ
หูก็ได้ยินอยู่
อืม
หากบ่เห็นหุ่ง
อืม ได้ยินดีบ่เห็นบ่เว้านำเราจ้อยๆนี่แหละทุกคน แต่ว่าเพิ่นลุกบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
ปั๊มแล้วบ่
จักสิว่าจั่งใดแหล้วนี่ ใส่ใส่แผ่นเพิร์สเอาบ่โกะ
อืม
แผ่นเพิร์สแผ่นหนึ่งเท่าใด
แผ่นเพิดแผ่น
นะ
เอ้ยนี่เด้พ่อโกะ
หนึ่ง
แค่หนึ่งแปดสิบ
เก้าสิบ
ต่อสิบแล้วบ่เดียว
อืม
มีจักแผ่นในหั้นน่ะ
ถุงหนึ่งหันมันมีสิบสิบอันสิบสิบ
สิบชิ้น
สิบอัน อะ
เราก็มื้อหนึ่งเปลี่ยนจักเทื่อเจ้า
เมื่อหนึ่งเขามามันไทยหันก็เบิดสามสี่เถื่อสามอัน
สามสี่แผ่นเนาะ โอ้ย
อ่าสามสี่
เดี๋ยวขออนุญาต
ถ้ากลางคืนถ้ากลางเว้น
พ่อโกะไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวหลานสิถาม
อ่า สิบวัน
เทื่อก็สามเทื่อแล้วเทื่อก็สาม
เพิ่นนี่แหละ
ได้บ่ได้ทายหาก็
สามสี่มื้อก็มี
ก็บ่เปลืองปานใด
โดย มันก็หนัก
เมื่อเดือนเลยก็บ่เบียดดอกสามธรรมดาเลย
บ่
เหนียวอยู่เฮิงก็บ่ไหล
แม่นนะมันสิเปื่อยมันสิหยังเนาะ
อืม เหนียวอยู่เฮิงมันมัดมัดสามพันกี่น้ำชายน้ำบาดแล้วมันทายคุ้มๆก็เบิดสี่เบิดหา
อืม นั่นติ
สองวันสามวันก็เบิดทง
อยู่ตอนนี้นี่ก็อยู่สองคน แต่กี้เพิ่นมีลูกชายก็
อ่า ใต้ก็
เสียเนาะโกโกะ
อืมใต้ตาย
คือลูกผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็มี
ไปงานอยู่ไทยพุ่น
เลาแหละส่งเงินส่งคำมาให้แล้วก็
ก็
น้าสาวผู้หนึ่งอีกเนาะ
สาวคนนั้นก็ไปพุ่นเอาผัวอยู่บ้านนั่นน่ะพุ่นน้องหินพุ่น
เที่ยวมา
นั่นน่ะเที่ยวมาเบิ่ง
อืม มีแต่ผู้อยู่บ้านเที่ยวมาเบิ่ง
อ่าแต่ว่าอยู่เฮือนนี่ดีก็สองเขานี่ติ
ผู้ อืม อยู่เรือนก็สอง
จมกันเมียนขี้เนี่ยกันนี่เนาะ
โอ้ย เก่งแหล้วพ่อโกะเอ้ยเบิ่งกัน
เออ หลังติดศาสตร์มานี่ก็สองปี
สองปีแล้วบ่นี่
นะติดศาสตร์เลยได้
บ่ อืม แต่เป็นมาจักปี
โกทุ่มแล้วตายพี่อะไร
ปีกายติบ่
ชื่นบ่
ปีซืนบ่
ฮะ
โดย
แกเขาพี่กายบ่สามปีบ่
แม่นสองปีซืนติซั้นน่ะ
อันนั้นพี่นั่นน่ะติดศาสตร์ด้วย เออ
โอ
สาม้ปีมันก็สองปีปลายแล้วติดจังซี่เด้อนี่
โดย
อ่าแต่ว่าพอจังจะจังแกะน้ำเตียงน้ำอีหยังไหลหันยืนทายยืนหยังไหลหัน
หลายปีแม่นบ่โกะห้าหกปีบ่
ก็ เจ็ดแปดปีพุ่น
โอ้บ่
แต่แต่เป็นร่วมกันก็ทั้งอันนี้มันสิปลายปีแล้วทั้งหลังติดสาร
ป๊าด
แต่บ่ได้ลงไปเพื่อน
เพราะ
หลังติดเตียง
ใจบ่ได้ไปใจมันก็
คือสิติ
ปีแล้ว
โอ้ มันเกิดจากหยังเขาว่าพ่อโกะ
เนี่ยไปกวดเมื่อห้องหมอเขาก็ว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ดอกพวกก็บ่บ่เซา
มันเป็นญ้อนเลาเองบ่
กินยาก็พอหามๆมันเป็นโรคเกาโรคเกี่ยวว่า
โดย
ยาหามันยามันสิถูกสิเซามันบ่มีมีแต่กินแก้ปวดอย่างเดียว
โอ
พอ้ทุเลา
และสาเหตุเดะ
ยาขาวนี่นะ
สาเหตุก็มันปวด
ขาวน้ำตีนน้ำหยัง
โอ้
อือ
นี่เพิ่นว่ายามันออกเพิ่นว่ายาแก้ปวดมันออก
โอ้ ว่าจั่งซั้นบ่โกะ
มันกินหลาย
โอ้มันกินได้
มันบอกมันโพกมันเปาะแปะน้ำเมือมันแม่นโหมน้องแล้วน้ำเมือ
เอ้า
เอาเฮาไปบ่ง
บ่แม่นโหมหนองบ่นี่
บ่
บ่มีน้ำนองน้ำหยังเด้อนางเอ้ย
มันถ้าเสียบเข้าไปมันก็เป็นฝุ่นเป็นแป้ง
โอ้
มงออกอิหยังออกมันก็เป็นแป้งเป็นฝุ่นไปซื่อๆ
เป็นเป็นแบบยาที่มันยาหลายกินเขาบ่กินก็สิตาย
โอ้ พัดว่า คันบ่กินก็สิตาย คันกินก็เป็นจั่งซี้เนาะ
อืมกินเออ
เฮ็ดจั่งใด
เอาไปเอามาก็บ่อันนี้ซะอยากดึกอยากหยังไป
ข่อยว่าแต่เราติดเตียงมานี่เกือบสี่ปีเลยโก
ตึตึโตติดแห้งเนี่ยพ่ออันนี้ล่ะตัวปีนั่นน่ะปี
ปี
เออสิแม่นสามปีปลายโกทุมันน่ะเพราะนอนอยู่หันที่นอน เออ
ไปได้มาได้อยู่เนาะ
พอยืน
อืม
เออ ยืนยืนขี่ยืนท้ายเด้อยืนท้ายยืนเหี่ยวอยู่หั่น
โอ้
แต่ว่ายืนบ่ไหลก็พอดีเอามาสิเด้อแต่ข้ายืนไหลอีนี้ก็อยู่เทิงเฮือนอาบน้ำมาอยู่เทิงเฮือนมันอยากแห้งแล้วก็เอาลงกระลาง
อันนี้คือเห็นนี่แหละทุกคน
อืม
มาเบิ่งยามใดก็รู้สึกว่าโทรมไปแต่ละมื้อเนาะ มีตั้งแต่
อืม
อืม
บ่ค่อยดีขึ้นหั้นนะ มื้อใดมันดีตั้งแต่ว่าบางมื้อเจ็บ บางมื้อบ่เจ็บเท่านั้น บ่มีว่าแผลดีขึ้น ร่างกายดีขึ้น
บ่
เจ็บอยู่เจ็บคู่มือหักมือมือคอยมือแห้งมือแห้งอีนี้ก็หาย
เจ็บ มื้อค่อยมื้อแรงอืม
มือเออ มือคอยหันว่าบ่เจ็บแล้วหักเก็บ
อืม
บ่ได้นอนพอดีตาขัดทะเลาะ
ก็อดอะคืนนี้บ่ได้นอนคืน
โอ้
เมื่อยมีแต่เมื่อยอย่าง
บ่ เฮ็ดจั่งใดแหละเนาะ
โตเมื่อสิบ่ได้นอนบ่ได้นอนแล้วครับ
อืม
กินยาคือตัวเห็นที่ใดยาเป็นน้ำค่ะ
โดย จักสิหาอิสังมาปัวจั่งสิเซา
ตรวจหมอเขาก็บ่จักตัว
ไผมีบ่อนที่ว่าแนะนำหรือว่าจั่งใดก็อยากให้คอมเมนต์เนาะ อีโตนเพิ่นแรง
โอ้แต่แต่
ย้ายออกจากตารางหั่น
ติดเตียงแต่กี้ในนี่ก็ติดแหละสองสามเดือนสี่ห้า
เออติดอะ
บ่
เดือนแล้วก็เนาะจังไดมา
เออพอดีเฮ็ดนี่แล้วก็
จังไดเขาก็มาลูกเต้าจะมาเฮ็ดนี่ให้
เออ
เพิ่นเฮ็ดนาบ่นี่
ไป
เจ้าเฮ็ดนาบ่โกะ
ฮอดตะกี้ก็เฮ็ดมาแล้วมันเดี๋ยวเราเป็นมา
โอ้อีนางเห็นเขา
ของ
นี่มันได้เฮ็ด
อีนางเห็นเขา
ข้อยเห็นข้าว้
โอ หึ
เขาอีบึง
หือ
เขาก็ทราบไปปุ่นอยู่ไหน
โอ
เขาอี้บึ้งเขา
ข้าว
เขา
เขา
ลูก
เราสร้างก็สอบตัวนี้เขาลูกไผ่เล่า
อีสาน เขา
อืม เอามาไว้นี่
เขาอีนั่นที่อีโตอีโดที่นี่
ของอีโลบ่บ่
บ่
เขา
แม่นค่อยบ่แม่นค่อยอีบึงบ่โก
เขาอีบึ้งอยู่ไหนหั่นอีก
บ่เขาต้องเจ้าว่ามา
สามเจ้า
สามเจาะก็เฮา
อยู่นี่
สามเจ้า
แต่ว่า
บ่เจ้ามันมีคนเฝ้าเขาสิบ่รักเนาะโกเนาะ
อื
เออ
ม
มันลากร้านก็เอามาไว้พี่ ไปกองซื้อว่าคนนั้น
โอ้ ย โอ้อันนั้นลูกหลานเพิ่นเองหั้นแหละ อยู่หั้นหั้นหลากหลายก็เอามาไว้นี่ โอ้ยเนาะจั่งแม่นสะอาด เอาไว้นำพ่อโกะเอาวะ
บ่แต่เขาบ่โกเบิดอาหาร
แผ่นเพิร์ดเพิ่น
ตัวอื่นถึงที่มันอันนี้
เป็นรุ่นแบบนี้เนาะ
เขาบ่ได้กินอยู่
มีสิบแผ่นแล้วว่ะ เบอร์ M อาชีพพ่อใหญ่นี่ก็สานแห สานอิหยังเป็นสานหั้นเลาเฮ็ดเป็นเบิด
แม่นเบิดทุกอย่างแล้วบ่ได้อยู่ซื่อๆพอเถื่อ
บ่ได้อยู่ซื่อซื่อแล้วก็
คนดูแห้งนี่
โอ้ย เบิ่งแม่โกะอีกเนาะ
ตานแหนใดก็ขายก็ซื้อเป็นเพิดลูกผู้เมื่อไทยจนบ่ได้มา
อืม จักสิเฮ็ดจั่งใดนำนี่ทุกคน มาเห็นมื้อน้องมาเห็นมื้อซืนติ เห็นแล้วก็อุกนำว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดนำแม่โกะนี่ อยากถ่ายคลิป อยากให้ทุกคนเห็น อยากให้เบิ่งนำกันแล้วก็แนะนำว่า เอ้อ เราสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บาเทื่อว่าพ้อคนที่มีอาการแบบนี้แล้วเพิ่นเซาหั้นนะ โอ้ย อันนี้เรือนครัวเพิ่น เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่โกะ
โอ้ยเดี๋ยวสักวันก็โด่งมาเฮ็ดนำกันกับเพิ่นนั่นน่ะ
สิเฮ็ดหยังตำบักหุ่ง
อืมถ้ากินที่ละ
โดย
มันกินกับข้าว
โอ้ยเนาะเฮ็ดเป็นเบิดทุกอันทุกแนวพ่อโกะอันนี้
บ่เฮ็ดจักเฮ็ดจังได เฮ็ดไว้เที่ยงน่ะในปืนไฟ
เฮ็ดเบิดเกลี้ยงเนาะโกะเนาะ
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอืม
อืมเรือนครัวเพิ่น
เลือดขัว
โดยเฮ็ดเองอีกได้ เราเฮ็ดเป็นเบิดเราปลูกผักปลูกหมี่ผักอิสังนี่เพิ่นสิเอามาอันนี้เดะนี่
พักอะไรที่หาพัก
เจ้าสิเอามาคั้นส้มบ่โกะ
โอ้อ้อเขาเก็บไว้ แตงกันจม
พอได้กินเนาะ
อ่าแต่จะเอามากันพุ่นละ
นี่ยามกินน้ำก็เฮ็ดแบบนี้ให้กิน กินได้เทื่อละน้อยบ่น้าสาว
กินได้เทื่อละน้อย
อืม
ใส่หลายก็กลืนบ่ลง ออกคืนเบิด
อืม เป็นตาหน่ายเนาะ
นางแสงสรุปแล้วเป็นจักปีวะเพราะว่าบ่แม่นดอกสองปีวะ
ห้าปีแล้ว
แม่นพวก
ห้าปีค่ะอันนี้
พ่อโกะว่าสองแต่
พอกลัวแล้วบ่จื่อ
บ่แม่นสองดอกแต่ตั้งแต่
เออแต่ว่าน้าสาวว่าประมาณห้าปีเนาะ
ห้าปีแล้ว
ตั้งแต่ว่ารถมาก่อนี่มาก่อเฮือนนี่สามปีก็มีแหละ
ข้อยเที่ยวมานี่ห้าปีแล้ว
แต่ก่อนเราอยู่
มันก็สิแม่นหั้นแหล
แค่ก็
นี่
ะ
ก็นอนอยู่กระดางนี่
เออ
จั่งเป็นปานนี้เนาะ
นอนอยู่กระดางก็ขึ้นนอนเทิงเรือนอีกเพื่อหาหกเจ็ดปีแล้วฮะว่า
ตะกี้เลาก็บ่ได้นอนนิ่งปานนี้ปานใดตะกี้เลาก็พอได้ลุกนั่งได้อยู่นำเตียง
โดย
เพราะว่าเพราะว่าช่วงโควิดเนาะโกเนาะ
ไปอาบน้ำอยู่ลุ่มก็ได้เดี๋ยวนี้ตีงบ่ได้เลยอาบน้ำ
เออ
ช่วงโควิดเนาะโกวิดไผอย่างนั้นเนาะเบิ่งเจ้าย่านจะติดเนาะไผก็ว่าเนาะ
บ่ได้อาบมีแต่เช็ดเอา เป็นแต่ก่อนช่วงโควิดโควิด
แม่นหั้นแหละ
เออ คนอยากมาเบิ่งช่วงนั้นแหละจะเป็นจะเป็นเริ่มเป็นทั้งอิด
มันเป็นตาหน่ายแรงนี่แหละมันโพงออกมาอันนี้คือกันกับน้ำหนอง แต่ว่า
หากบ่มีน้ำหนองนะหั้นน่ะ
มีแต่แป้งเลาว่า
แข็งแข็งเนาะแบบว่า
แข็งไปพุยไปคือยานี่
อืม
บัดบัดเวลามันแตกอยู่บ่นางมันคุยคือยาบ่
มันบ่แตกแล้วหั่นพี่ มีแต่ว่าคันเราไปแกะเบิ่งหั้นพุยไปบ่แม่นน้ำหนองนะหั้นบ่มีเลือดบ่มีหนอง
อือ อืม
มีแต่พุยไปแบบยานี่
อืม
เลือดยังอยู่บ่เลือดหั้น
ยังอยู่
อืม
ข้อยว่า
บ่ยังก็สิ
หลาย
เดดอะเนาะเว้าไปเลยเลยโอ๊ย
ข้อยว่าอือข้อยว่าคือสิแม่นยา มันตอมเนาะ
แม่น
เลาเว้าว่ายา หมอก็ว่ายา
หมอก็ว่ายา
แต่กี้ก็เที่ยวไปหาแพทย์หาหมอหั้นแหละ เพิ่นก็บ่รักษาบ่ได้เนาะ
ยอม
ยอมมาเรือนมาซานเรา
คอหม้องใดที่ว่ามีคอดอกเบิด
บ่
ดอกเบิด
เนี่ยมันกำบ่ได้
บ่อนใดที่มีคอดอกเบิด
โอ้
เราก็ยอม
ขานี่ก็เป็นจั่งซี้เหยียดบ่ได้แม่นบ่
เพาะขาก็ดอก นิ้วตีนนิ้วมือล็อกเบิด
โอ้ นี่เนาะโรคนี่
โรคอิหยัง
เคยเห็นอยู่บ่ว่าคนเป็นจั่งซี้
หมอเพิ่นว่าเป็นโรคเกาต์
เกาต์บ่
โรคเกาต์
เออ
ประมาณนั้นแหละหมู่เราฟังบ่คักเนาะหมู่เราฟังบ่คักจักว่าโรคเกาต์จักว่าโรคเกาต์
โรคปวดประมาณนี้แหละ โรคปวดว่าซั้นซะเนาะ
อืม
อืม เป็นตาหน่ายโพด
กินยาหยังก็บ่เซา บ่ทุเลาแต่แก้ปวด
นางดึงผ้าห่มไปพอให้เราให้เราเออพลิกดึงดึงเฮ็ดพิงเฮ็ดงามงามๆเฮ็ดเพียงๆเออเฮ็ดงามๆเพียงๆให้มันเสมอมันจั่งบ่เจ็บ
เออ ขานี่ก็แม่นเหยียดบ่ได้แล้วเนาะ ล็อกเป็นแบบนี้แล้ว ส่ำพอบ่เห็นอันนี้
บ่ผ้าห่มพื้นนั้นหั้นผ้าห่มพื้นบ่ผ้าห่มพื้นนั้นพื้นสีฟ้าหั้นปูมันทั่วมันใหญ่โลดเออ ปูเออ ปูทั่วให้มันคว่ำไปซะน่ะคว่ำแล้วพลิกไปทางนั้นหั้นมันจั่งสิได้เป็น เออ มันจั่งสิได้หนาๆแหน่เฮ็ด
อืม
โอ๊ย
จั่งซั้นหาพลิกจั่งซั้นบัดเราพลิก
สูน้อยหนึ่งก็บ่ได้
เอามือมาแดกเฮาเอ้ย
เออ
น้าสาวเฮ็ดหยังเกาะอยู่บ้าน
ปลูกมัน
ช่วงนี้ก็ปลูกมันแม่นบ่
ช่วงนี้โลกมัน
อืม
บักถั่วแหน่เนาะ
โลกมันก็ได้เที่ยวเลยอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อเที่ยวบ่เที่ยวก็บ่ได้เพราะกลัวเลาดึงบ่ได้
แม่นหั้นแหละ มาช่วยเลา คันเราบ่เฮ็ด คันเราสิอยู่นี่เลยบ่ไปอยู่พู้นก็บ่มีแนวเฮ็ดอยู่บ้านเราหั้น มันก็ต้องได้ไปจำเป็นทุกคนเอ้ย
จำเป็น
จำเป็นได้เที่ยวได้มา
อยู่ไทยก็จำเป็น
อืม จนบ่ได้มาบ้านติเนาะ
บ่ได้มา
หายาปัวแม่ได้เงินก็ซื้อยาปัวแม่ฝากมารักษาแม่ฝากซื้อแพมเพิร์ส
เบิ่ง มันโป่ออกมา
เมื่อกี้มันวงออกไปก่อนครอแค่แดคือก็ไปนะ
อืมแม่น
อืมไผสิอยากให้ปลงเนาะ
อือ เป็นจั่งซั้น
บ่บงนะแต่สิบ่เจ็บบ่โกะบัดเวลามันบง
บง
เจ็บอยู่
ข้อยแกะออกแต่ละเทื่อเป็นกาบออกคือตีนควาย
โต
ยามมันแตกหั้นแม่นบ่น้าสาว
มันมันลำมันโอบแรงก็แกะออกนะแกะออกเป็นศพคือดอกขาบ
มันเหลือใจเนาะ
อ
มันเหลือใจ
มั
ืม
เนาะอยากเอาออก
นเหลือใจมันนี่
หากบ่มีเลือดออกบ่
บ่บ่มีเลือดมีหยัง
อือ
สร้างเป็นเนาะ
แบบเดียวกับก่อนยาคุยคือว่าอยู่เนาะ
แม่น
บ่อยากให้ไผเป็นเนาะ
บ่แล้วทรมานหลาย
เขา
ทรมานโพดโพอีหลี
พวกอันนี้เขามาขายกับโคตรเขาว่าแต่บ้านคิดทางโง่เป็นผู้หนึ่งคือเฮาอันนี้
แม่นบ่โกะ เขาเซาอยู่บ่
อืม เขาก็เขาย่างไรอยู่หักมันก็เป็นจังสีขาวๆนี่คือกัน
โอ
เขาเขาบ่ทันแห้งเขาบ่
้
เขาบ่ทันละแห้งเขาบ่ทันละ
ทันบวมแห้งอืม
เออ
คอเขาบ่ทันดอกอืม
อืมโกะตะกี้เราก็บ่ทันแห้งเราก็ไปได้มาได้เนาะ
เออแล้วก็ไปได้อยู่หั้นตอนเลาเป็นทำอิฐก็ไปได้
แล้วก็ อืม
อืม ๆ
อยู่
ก็มีคนเป็นแต่เราบ่รู้ จั่งซี้แหละ ตาหน่ายเนาะ
แนวพอโกะเบิ่งกลางคืนเราก็เนาะเราก็บ่ได้นอนหั้นนะ
พ่อโกะอันนี้เลาเก่ง เว้าอีหลีเลาเก่งขนาดใดเลาเบิ่งแม่โกะหั้นนะ
หา
ผู้ชายเว้ย
หกหก
เฒ่าก็พอเฒ่าหั้นนะเฮ็ดเบิดทุกอย่างคือผู้หญิงนี่ หว่างหนึ่งเพิ่นเฮ็ดกินข้าวข้อยไปส่องเบิ่ง
เอ้ายามกลางคืนหั้นเฮ็ดแสงไฟบ่เป็นหยังนะเราแนมมาเห็นแต่ละนางสารแห
สานแหตอนกลางคืน
สารแหกลางคืนตาละดีๆเนาะนะ
ขายแหก็ได้
สานแหกลางคืนลางเทื่อก็หลับทั้งนั่งเลย
อืม
บัดนี้ก็เอิ้นแม่โกก็เอิ้นมาพริกมาหยัง
คันสินอนไปคราวหนึ่งก็นอนบ่ได้แม่นโกเอิ้นลางเทื่อก็อยากนอนแรงก็หัวฟุบใส่หน้าโทรทัศน์
โอ๊ยเนาะ
เป็นจากหัวแหน่เป็นตาอีโตนแหน่
นี่ โอ๊ยขออนุญาตหัวเด้อทุกคน โอ๊ย นี่เด้โทรทัศน์คู่ใจเพิ่น เลาบ่ได้นอนตอนกลางคืนเลานั่งเนาะ
คันสินอนลงก็แม่นโกเอิ้นพลิกพลิกคิงพลิกเองก็บ่ได้
อืม
มีแต่เอิ้นมาพลิก
นั่งพลิกให้ข้อยแหน่ข้อยว่า
อืม อืม พลิกเองก็บ่ได้
พลิกเองบ่ได้
ต้องแนมมา
หลับทั้งนั่งเนาะ
แนมมาหั้นบ่
หลับทั้งนั่งลางเทื่อก็หงอยทั้งนั่ง
ลางเทื่อก็ดึกกลางคืนลุกออกมา มาเห็นแล้วนางสารแหเอ้าพวกกูบ่ได้หลับบ่เฮาว่านะ
บ่ อืม
โอ้ว่าได้แท้มันเรานั่งท่า
เลานั่งเลานั่งท่าแม่โกเอิ้น
นั่งท่าแม่โกอันนี้เนาะ
โอ๊ย เลาเฮ็ดแบบนี้มาเป็นเท่าใดปีแล้วเนาะ
เป็นเท่าใดปีแล้วเนี่ยนี่แหละ
จักแม่น จักแม่นเวรแม่นกรรมจักแม่นบุญอิหยังเนาะนำกันเบิดเนาะบัดนี้คนเราอยู่นำกันหั้นนะเพิ่นเพิ่นก็อยากเครียดให้กันแหน่ได้ว่า
เออ แม่นแต่
เขาดึงแรงของเพิ่นจับหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เจ็บเลย ก็เครียดให้เราแล้วว่า
เออ
โอ้โกก็ได้โอ้เออ
โอโกวาบ่ ว่าประเทศเจ็บประแก่
ดึง
เออเฮ็
ในเฮาแล้ว
แห้ง
ดเจ็บก็เครียดแล้วว่า
ดึงขึ้นซ้ำสิได้แล้วว่าบัดนี้เพิ่นก็เครียดว่าเฮ็ดเพิ่นแห้งคันบ่แห้งก็บ่ขึ้นบัดนี้
เออ
คันสิไปจับแขนโดดก็เปื่อยออกมานำมือเบิด
อืม
โอ้
ต้องเอาของรองหนังเพิ่นหั้นก็สูดใส่ก็บ่ได้เด้พ่อโกะเฮ็ดเพิ่นนี่แล้วก็สูนถือเพิ่น
โอ้ โอ้ ยนี่นี่บ่
ก็เปื่อยออกมาต้องเอาผ้าแพรผ้าแพรรองพู้นจั่งได้
โดนแล้วบ่ตัวนี้นี่แผลนี่นี่นะสาว
โดนแล้ว
อืมโดนก็
เลาดึงมือเลาถือ
บ่แม่นสิเซาเนาะ
นี่นางพระแพร่รหัสแขนเนาะ
สวนเอา
ส่วนข้อนี่บัดนี้เอาเอามา
อืม
สวนขี้แห้
งัดแขนทางนี้ส่วนที่แห่
เออ
ดึงคือข้อยดึงบางหนึ่งนี่ติ
งัดทางปีแล้วก็ดึงขึ้น
อืม
เล่าหันลอก อันนี้ไว้ลอกกาแฟไว้นะ
อืม
เห็นแต่แสงละเห็ด
ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเราก็มาเบิ่งแม่โกะเนาะอีโตนเพิ่นนี่แหละไผที่ว่าอยากช่วยเพิ่นอยากซื้อเพิดซื้อหยังก็ติดต่อมาหาน้องได้เนาะหรือว่ามียาดีแนะนำก็ฝากแหน่เด้อทุกคนเอ้ยฝากแหน่เนาะเราก็เบิ่งก็จนปัญญาอีหลีหั้นแหละจักสิเฮ็ดแนวใดทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหมอบ้านเราก็จนปัญญาอีหลีอีหลอไผที่ว่าเห็นก็ฝากแหน่เด้อทุกคนเด้ออ่าเจอกันคลิปหน้าเนาะ。